ทุกสื่อจับจ้อง หลังนางเอกดังออกงานสังคมช่วยสามีเปิดธุรกิจระดับหมื่นล้าน เป็นอีกคู่สามีภรรยาที่รักและดูเลถมยังพากันทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จแบบสุดๆสำหรับคู่ของศรีริต้า และกรณรงค์เดชและจะเห็นหลายๆครั้งที่ศรีริต้านั้นจะออกงานช่วยสามี เป็นทั้งมือซ้ายซื้อขวาและเป็นเลขาไปในตัว อย่างล่าสุดในวันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2565 กรได้เปิดตัวงานศิลปะระดับเอเชีย ซึ่งภรรยาคนสวยก็ไปช่วยอีกเรง หลังจากที่จบงานแล้วกรได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ผมและไรมอนแลนด์ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนและแฟนคลับทุกคนรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่มาร่วมงาน Art of Living ที่ Tate Art Space นะครับ ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากแฟนคลับมากมาย